สวัสดีนะทุกคน วันนี้พวกเราจะมาวาดหมูเด้งในท่าทางของมันที่มันจะขยับยุกยิกอะไรของมันนะ โอเค มาวาดกันเลยน้องหมูเด้ง แบบแรกคือน้องหมูเด้งแบบ นี้ วิ โอเคแล้วก็ โหมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ นี่แล้วก็จมูกมันน่ารักอ่ะ แล้วก็ตัวมันแยกลงมาเลย
เห็นปะ
อันนี้ง่ายๆนะทุกคนง่ายๆแบบนี้แล้วก็ วาดวงกลมแบบนี้คือแข้งขาเขา แล้วก็อันนี้คือเอลโบ ข้อศอกน้องหรืออะไรนี่แหละ แต่เห็นว่าสัตว์ทุกตัวมันมีอยู่แล้ว โอเค ลบตรงนี้ก่อน แล้วก็ วาดลงมาเลย นี่แล้วก็อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ ทำ ระแวงระแวง ระแวงคนมาจับ อุ๊ยอะไรอ่ะ โอเค แล้วก็มาวาดตรงมือตรงนี้ โอเค อันนี้คือลายเยี่ยนของน้อง แล้วก็จะมาลบตรงนี้
มันเยอะ มันก็น่ารักดี
โอเคเอาตามใหม่นะทุกคน อันนี้คือตา ไม่ระแวง อันนี้คือ ยืนอยู่เฉยๆ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้คือ นอนอยู่ในอ่าง อันนี้วาดไม่ค่อยเก่งอ่ะ นอนอยู่ในอ่าง ไม่รู้ว่า โอเค แล้วก็ วาดอยู่ในอ่าง น้องอยู่ในอ่างจะวาดแบบแนวไหนดี แบบนี้ แบบนี้ดีกว่า แบบนี้ เราลบตรงนี้ก่อน แล้วก็ วาดน้องหมูเด้ง โอเค ลบตรงนี้ด้วย โอเค แล้วก็ อันนี้นะ แล้วก็ เราก็จะมาวาดน้องหมูเด้ง แบบ นี้ หูน้องตลกอะ เหมือนกวางเนี่ยตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้ย <laughs> แบบนี้ แต่ว่า มันไปฝั่งนั้นอะ โอเค อ๋อ รู้แล้วไง รู้แล้ว รู้แล้ว เดี๋ยวเอาให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย น้องต้องขี้มูกโป่งด้วย เคี่ยวสีดำใหม่แล้วก็ อุ้ยนี่นางน่ารัก นี่ เหมือนหมูป่ะ เหมือนหมูอะทุกคน แต่ว่าเราก็ยังวาดต่อ ไม่ลบตรงนี้นะทุกคน เพราะว่า มันคือน้องหมูเด้งอยู่แล้ว มันดูเหมือนหมูอะ แบบนี้ แบบนี้ดีไหมเนี่ย น้องต้องตัวอ้วนๆ น้องอ้วนเกินไป <laughs> แล้วก็ เอาตรงนี้ แล้วก็นี่ มันดูแปลกประหลาดอย่างมากเลย แล้วค่ะลบตรงนี้มันน่ากลัว โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกัน น้องต้องอ้วนอ่ะ น้องต้องอ้วนอ่ะ น้องต้องเป็นตัวอ้วนๆแบบนี้ เอ๊ะ มือน้องมันก็ปกติแล้วแต่ขาน้อง ไม่ยาวเลยอ่ะ ขาน้องเล็กมาก ต้องลบแล้วก็ วาดใหม่ โอเค มีน้องไง มือมันสั้นเกินไป มือด้านนี้ทุกคน แล้วก็ลบตรงนี้ ตลกอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน เราทำได้ น้องอ้วนอย่างมาก น้องอ้วนมากเลยอ่ะทุกคน แล้วก็ บอกมันจะเล็กกว่านี้แต่ว่า อันนี้ไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็จะมา วาดตรงบ่อ บ่อมันก็จะวงกลมวงกลม บ่อกินข้าวของน้อง ก็ วาดตรงนี้ บ่อมันใหญ่จังเลยอ่ะทุกคนว่าปะ ใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่มากเลยอ่ะ แต่ ไม่เป็นไร อ๋อตรงนี้ไงตรงนี้ ก็วาดใบไม้ แล้วก็เปลือกกล้วย แล้วก็อะไรต่างๆอะไรไม่รู้ เยอะมากมาย แค่นี้ก็แล้วกันทุกคน มันเหมือนกันป้ามันเหมือนกันป้าทุกคนมันเหมือนกันป้า เหมือนกันป้า อันนี้คือตอนตกใจเดี๋ยวกันนะ อ๋อเออใช่ อันนี้คือตอนตกใจ <laughs> ปากน้องเล็ก ปากน้องเล็กวาดใหม่หมดเลยวาดใหม่หมดเลย อาจจะหาเอา น้องจะไปทางไหน ทางนี้ หรือว่าทาง นี้ก็แล้วกันทุกคน โอเคลบลบลบ แล้วก็วาดหูก่อน <laughs> ตลกอะ แบบนี้ไหม แบบนี้เนาะ โอเคแบบนี้แหละทุกคน ไม่มีอะไรไม่เหมือน น่ากลัว วาดปากใหม่ทุกคน วาดปากใหม่ วาดปากใหม่ ปากนี้มันเหมือน ปากอะไรไม่รู้ แล้วก็จะมาวาด ตรงปากใหม่แบบ น่ารัก <sighs> จมูกมันกินที่ จมูกใหญ่เกิน แบบนี้มันก็ แปลกๆ โอเค วาดใหม่ ตลกอ่ะทุกคน เราต้อง เอาใหม่ ตามันจะเป็นแบบไหน แบบนี้เหรอ แบบนี้เหรอ แบบนี้แหละทุกคน นี่ หลอดที่โอเค แล้วก็ตัวมัน กลับมาอ้วนเหมือนเดิม โอเค แล้วก็ตรงนี้โอเค หัวมันใหญ่จังเลย ทุกคนดูสวยไหม ถ้าเกิดใครดู คิดว่าสวย พิมพ์มาหัวใจ5หัวใจเลยนะทุกคน บ๊ายบาย